สวัสดีค่ะ วันนี้กับข้าวบ้านเรามีเมนูง่ายๆมาฝากนะคะ ข้าวอบหมูสามชั้นค่ะ อร่อยจนต้องขอเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้หมูสามชั้น ห้าร้อยกรัมนะคะ พอได้มาเราก็ทำความสะอาดแล้วก็นำมานาบกับกระทะ เพื่อให้ขนที่มันติดอยู่หลุดออกไปแล้วก็เพื่อทำความสะอาดหนังหมูนะคะ จากนั้นเราก็ทำความสะอาดอีกรอบนึงโดยขูดที่เรานาบกับกระทะออกนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดก็ใส่ขิงกับต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็เหล้าจีนหนึ่งฝานะคะ เราจะต้ม สิบนาทีค่ะ เพื่อไล่ความคาวของหมูออกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงของข้าวอบหมูสามชั้นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็มีหมูสามชั้น มีมันฝรั่ง มีแครอท มีเห็ดหอมสด มีต้นหอม มีซีอิ๊วขาว มีน้ำมันงา มีซีอิ๊วดำค่ะ มีผงปรุงรส มีน้ำตาลกรวด หรือใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการผัด เราจะทอดหมูให้กรอบก่อนนะคะ ให้มีสีเหลืองแบบนี้ เพื่อที่ให้หมูมันสุกดี เวลาหุงเราจะได้มั่นใจว่ามันสุกนะคะ พอน้ำมันมันออกมาเยอะๆ เราก็จะเทน้ำมันออกค่ะ พอเทน้ำมันออกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการปรุงรสนะคะ เราจะใส่แครอทลงไปก่อน เพราะแครอทจะสุกยากนะคะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ น้ำตาลกรวด แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะเติมน้ำไปสองแก้วนะคะ แก้วใหญ่พอสมควร น้ำเราจะกะให้ท่วมข้าวเหมือนเราหุงข้าวปกตินะคะ จากนั้นก็จะใส่มันฝรั่งแล้วก็เห็ดหอมลงไปค่ะ ก็จะปล่อยให้น้ำมันเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ช่วงที่เรารอน้ำเดือด เราก็นำข้าวไปล้างและสะเด็ดน้ำไว้นะคะ จากนั้นก็นำมาเทใส่หม้อหุงข้าวค่ะ เกลี่ยข้าวให้มันเรียบๆนิดนึงนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้วเรานำมาเทลงในข้าวเลยค่ะ น้ำแกงของเราต้องให้เท่ากับที่เราหุงข้าวปกติเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำไปหุงปกติเลยค่ะ พอข้าวเราสุกดีเราก็เตรียมจัดจานได้เลยนะคะ จัดจานให้สวยงามนำหมูสามชั้นมาเรียงไว้ข้างๆแบบนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ